เลิกกับเมียแล้วต้องเลิกเป็นพ่อด้วยหรือเปล่า สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ จากประเด็นที่ผ่านมานะคะที่บอสบิ๊กได้ออกมาพูดผ่านแพลตฟอร์มของตัวเองในการเตือนผู้ปกครองที่ดูแลลูกๆของบอสบิ๊กนี่แหละนะคะ ว่าให้ช่วยระวังหน่อย เวลาจะทำคลิปก็ดีจะไลฟ์ก็ดีให้ช่วย save ลูกสาวด้วย เพราะว่ามันอาจจะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม ซึ่งมีในช่วงไลฟ์สดนะคะ เรื่องราวนี้หลายๆ คนก็ได้เห็นกันทั่วโลกแหละ เพราะว่ามันเป็นสาธารณะ ซึ่งทางคุณแม่นั่นแหละได้มีการไลฟ์สดขายของแล้วมีน้องนะคะนั่งอยู่ในนั้นด้วย แล้วบังเอิญว่าน้องก็คือใส่กระโปรงถูกไหมคะ แล้วมันอาจจะมีเห็นกางเกงในของน้องอะไรแบบนี้แหละ ดังนั้นนะคะบอสบิ๊กซึ่งเป็นคุณพ่อ แล้วพอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจ ฟ้าเชื่อว่าคุณพ่อทุกๆคนแหละค่ะนะคะ ด้วยความรักลูกภาพที่มันออกไปอ่ะมันไม่เหมาะสมอย่างแน่นอน วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าอุ๊ยมันเป็นแค่เรื่องเด็กแค่นั้นเอง แต่อย่าลืมนะคะว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า และภาพในวันนี้ในวันหน้า น้องอาจจะไม่ได้มีรอยยิ้มหรือว่าเสียงหัวเราะ เพราะวันนี้น้องไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ แต่ในวันข้างหน้าที่น้องรู้เรื่อง แต่ภาพเหล่านั้นมันยังคงอยู่ไง คนที่เขารักลูกน่ะไม่จำเป็นว่าเขาจะเป็นเพศแม่นะคะ เพศพ่อรักลูกเยอะแยะไปบอสบิ๊กก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลค่ะ ที่เขารักลูกของเขามาก และด้วยความที่เขาไม่ได้เลี้ยงดูลูก ดังนั้นนะคะ ภาพที่มันออกไปก็ได้แค่ห่วงใยได้แค่เตือน ทีนี้มันก็จะมีอาจจะเป็น FC ของทางฝั่งคุณแม่แหละนะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์อะไรก็ดี ออกมาพูดถึงประเด็นว่า คือบอสบิ๊กกับอดีตภรรยานี่คือเลิกกันไปแล้ว ก็กลายเป็นคนอื่น ซึ่งตอนนี้นะคะ อดีตภรรยาก็ได้มีแฟนคนใหม่ไปแล้วยูทูบเบอร์คนนั้นก็บอกนั่นอ่ะเขาอยู่กันแบบเป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่ลูกเป็นผัวเมียกันไปแล้ว และเด็กๆอ่ะก็เป็นลูกของผัวใหม่เป็นพ่อใหม่ก็คือลูกของเขาเหมือนกัน ก็ไม่ได้ผิดในส่วนนั้นเด็กๆไปอยู่กับพ่อเลี้ยงหรืออะไรเขาก็กลายเป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่ลูกกันก็ในเรื่องครอบครัวนั้นไป แต่ไม่ได้หมายความว่าบอสบิ๊กนะคะจะต้องเลิกเป็นพ่อเด็กๆ เพราะว่าเขาคือพ่อที่แท้จริง พ่อผู้ให้กำเนิดพ่อโดยสายเลือด ถูกต้องทั้งด้วยเรื่องของธรรมชาติและก็เรื่องของกฎหมายทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าผัวเมียจะเลิกกันไป นานขนาดไหน แต่ว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ยังคงอยู่ ดังนั้นนะคะบอสบิ๊กกับอดีตภรรยาเป็นคนนอกไปแล้ว เขาไม่ยุ่งหรอกค่ะ แต่ที่เขายุ่งก็เพราะว่าลูกของเขาอยู่ในการปกครองของอดีตภรรยานั่นเอง ถ้าเกิดว่าบอสบิ๊กเป็นคนเลี้ยงเด็กๆ เขาก็จะสามารถควบคุมคลิปได้ คือก่อนที่จะปล่อยคลิปไปหรือก่อนที่จะไลฟ์สดเนี่ยเขาก็จะดูการแต่งกายของลูกว่าเป็นประมาณไหน ถ้าใส่กระโปรงเขาก็จะ safe ในการนั่งข้างๆ แล้วอาจจะช่วยปิดหรือให้เด็กนั่งให้เรียบร้อยไง นั่นคือการ safe เพราะว่าเด็กๆจะกระยุกกระยิกกระยุกกระยิกคือไม่สามารถที่จะไปควบคุมก็ได้ตลอดเวลา ดังนั้นผู้ใหญ่ก็จะต้อง safe ท่านั่ง ที่นั่งท่านั่ง กิริยาอะไรต่างๆ action ต่างๆ ก็คือจะต้อง safe ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่มันต้องผ่านการตรวจสอบก่อน อันนี้ง่ายเลย คือตรงไหนไม่เหมาะสม ถ้าเกิดว่ามันเป็นคลิปที่มันตัดออกไม่ได้ ก็ใส่อีโมจิใส่รูปภาพอะไรที่มันปิดในส่วนตรงนั้นไป เพื่อไม่ให้ภาพที่ไม่เหมาะสมมันออกไปสู่สาธารณะไง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการไลฟ์สดอะอย่างเด็กผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ยก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ใส่กระโปรงแบบสวยๆงามๆก็ต้อง safe โดยการอย่างเช่นใส่กางเกงขาสั้นไว้ข้างในค่ะสั้นแบบเป็นสั้นแบบสปอร์ตอะคือเหมือนเลกกิ้งอะก็แบบนั้นก็ได้ที่มันไม่ใช่แบบกกนเลยถูกไหมคะ ยังไงก็แล้วแต่ต่อให้เป็นเด็กแต่ก็คือเด็กผู้หญิงอะภาพที่มันออกไปคนก็มองกันทั่วหมดเลยเป็นสาธารณะ มันไม่เหมาะสมอยู่แล้ว ทีนี้มียูทูบเบอร์คนหนึ่งออกมาพูดอย่างนั้นอะคือแบบบอสบิ๊กอะคือคุณเป็นคนนอกไปแล้วอะคุณไม่มีสิทธิ์อะคุณจะไปยุ่งอะไรกับเรื่องในครอบครัวเขา คือหนึ่งพ่อเขาไม่เคยจะต้องเลิกความเป็นพ่อ <laughs> และความห่วงใยเขาก็ไม่จำเป็นต้องเลิกเขาไม่ได้ไปยุ่งกับอดีตภรรยา แต่เขายุ่งเกี่ยวกับลูก แต่ที่ต้องพูดถึงก็เพราะว่าลูกอะอยู่ในการดูแลถูกไหมคะ ทีเนี้ยคือการที่ออกสู่สาธารณะแน่นอนการวิพากษ์วิจารณ์ หลายๆ คนก็สามารถพูดถึงได้ไงคะ แต่พูดถึงแบบไม่ให้เชิงเสียหาย อย่างยูทูบเบอร์คนนั้นน่ะออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเกี่ยวกับบอสบิ๊กแล้วออกมาใช้คำพูดที่มันไม่เหมาะสมด้วยวัยด้วยวัยวุฒิของตัวเองแล้วมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว และด้วยความเป็นตัวเองเป็นเพศแม่ถูกไหมคะ มันน่าจะมีความละเอียดอ่อนในเรื่องนี้อ่ะซึ่งสิ่งที่บอสบิ๊กเขาพูดอ่ะเขาพูดเพื่อผลประโยชน์ของน้องนะ พูดเพื่อผลประโยชน์ของลูกสาวของลูกสาวของศิลปินที่ยูทูบเบอร์คนนั้นชื่นชอบนะคะ เอ๊หรือว่าแม่เฒ่าคนนั้นจะไม่ได้รักศิลปินของคุณจริงๆ หรือว่า สิ่งที่ภาพที่มันออกไปสู่สาธารณะที่น้องนะคะ นั่งแล้วกระโปรงเปิดอย่างเงี้ย อันนั้นคือคุณคิดว่ามันภาพเหมาะสมเหรอ อันนี้พูดในเชิงที่อย่างคนทั่วไปนะคะ ที่มันมองออกไปแล้วแบบ เอ้ย มันเหมาะสมเหรอคะ เอาความเป็นเพศแม่มันก็ไม่เหมาะสมละ อย่างเราอ่ะ เราก็เป็นเพศแม่ แล้วถ้าลูกเราเป็นผู้หญิงอ่ะ กระโปรงเปิดอย่างนั้นอ่ะ คือคนนอกดูอะไรแบบเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กอ่ะ แต่มันก็ไม่งามไม่ใช่เหรอคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยปละละเลยตั้งแต่วันเนี้ย เดี๋ยววันต่อไปมันก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติอ่ะ ซึ่งจะให้เด็กเขาไประวัง เขาไม่ได้ระวังหรอกค่ะ เด็กรุ่นนี้อ่ะ ต่อให้เด็กแบบ 5 ขวบ 10 ขวบอะ บางทีก็ไม่ระวังเลย เด็กก็คือเด็กอะค่ะ และยิ่งน้องอะเป็นเด็กที่ต่ำกว่า 10 ขวบด้วย คือเขาก็เล่นของเขา ช่วยแม่ขายของอะไรแบบความน่ารักของเขาอะ แต่การที่ออกมาเซฟตรงนั้นเพราะว่ากล้องมันก็ต่ำด้วย แล้วมันก็เปิดหวออะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่งามแน่นอน สิ่งที่บอสบิ๊กเขาพูดอะ เขาพูดเพื่อเป็นการติเพื่อก่อตำหนิ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตำหนินะคะ ที่ตำหนิอะเขาคือเพราะว่าภาพที่มันออกไป ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับลูกของเขา เขาตำหนิพี่เลี้ยง ตำหนิคนที่เลี้ยงเด็กอะ บังเอิญว่าคนที่ทำวันนั้นกลายเป็นคุณแม่ เพราะงั้นการที่เขาตำหนิคุณแม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปก้าวก่ายชีวิตของความเป็นผัวเมีย หรือว่าเป็นคู่แฟนใหม่กันไม่เกี่ยว แต่เขาตำหนิก็เพราะว่าลูกอะอยู่ในการดูแลของอดีตภรรยา ซึ่งมันก็เลยต้องเกี่ยวเนื่องกัน ยูทูบเบอร์ที่เป็น FC ของทางฝั่งของอดีตภรรยานะคะ ก็ต้องแยกออกจากกันนะ ระหว่างคู่กรณีพิพาทกัน ผัวเมียเขาเลิกกันไปแล้ว เขาอาจจะไม่ถูกกัน หรือ FC ทั้งสองฝั่งอาจจะไม่ถูกกัน แต่เรื่องเนี้ยบอสบิ๊กเขาเตือนคนที่เป็นผู้ปกครองของน้อง มันก็ถูกนี่ ถ้าบังเอิญว่าวันนั้นน่ะ มันไม่ใช่คุณแม่เป็นคนไลฟ์อะ แล้วเป็นคนอื่น เขาก็จะเตือนเหมือนกันแหละ เพราะว่าดูแลลูกของเขาแบบนั้น เป็นภาพที่ออกมาไม่เหมาะสม เป็นใครดูแลน้องลูกสาวของเขาวันนั้นก็โดนเตือนเหมือนกันแหละ แต่บังเอิญว่ามันไปโดนอดีตภรรยา ซึ่งเป็นศิลปินที่พวกคุณชื่นชอบ เอาเป็นว่าชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะคะ อันเนี้ยออกมาพูดในสิ่งที่เห็นแค่นั้นเอง ยังไงก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ